ครับขณะนี้กำลังเดินทางกลับนะครับ ไปอยู่ทะเลหนึ่งคืนกลางทะเลนะครับไม่เห็นฝั่ง อากาศก็หนาวหนาวเย็นเย็นๆอากาศดีมากครับวันนี้มากัน กับเพื่อนกับน้อง นี่กำลังจะเดินทางกลับครับคลื่นทะเลคลื่นแรงมากครับเช้าๆอากาศดี ครับบางคนก็สะเงาะสะแงะ ตกปลามั่งไม่ตกมั่ง งามครับทะเลยังสวยงามครับ ทะเลไม่เคยโกหกครับมีคลื่นตลอดครับ ขากลับก็จะประมาณนี้ครับร่างกายก็จะอ่อนแอ ไม่เหมือนตอนขาไปครับขาไปจะล่าเริงหน่อยครับ ขากลับเบียร์หมด น้ำดื่มหมดครับ <laughs> น้ำอมฤตหมดครับ ก็เลยจะหงอยเหงาหน่อย เดี๋ยวรออีกประมาณชั่วโมงฮะเดี๋ยวถึงฝั่ง โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับก็ได้ปลา ได้อันนี้ปลาแดงครับก็ประมาณนี้ หยิบมาดิหยิบมาดิ ก็ได้ไอ้เก๋าตัวหนึ่งครับสวยมากครับ แล้วก็อยู่ในถังอีกก็มีฉลามมีก็พอได้กินครับไม่ได้เยอะ ครับทริปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวทริปหน้า จะมาหาใหม่